ค่ะต่อไปนะคะเป็นชิ้นหน้านะคะ ข้างขวาค่ะชิ้นหน้าด้านขวานะคะ เรามา เริ่มกันเลยนะคะใช้ไหมอีกเส้นหนึ่งนะคะมาผูกตรงนี้ค่ะ ผูกเข้ากับตรงนี้เลยนะคะที่เรา mark ไว้เลยค่ะ ตรงที่เรา mark ไว้เลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ โซ่3ค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ พอ1คอค่ะ ตอนนี้ลายอยู่ที่ เราจะสลับลายนะคะ ก็ พอ1คอของจากด้านหน้าค่ะ1หลักค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ คล้องจากด้านหลังนะคะ2หลักเพื่อให้ลายสลับกัน ของจากด้านหน้า2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหน้า2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหลัง2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหน้า2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหน้า2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ เราจะ ปล่อย หลัก2หลักสุดท้ายนะคะ เราจะปล่อย2หลักสุดท้ายไว้นะคะ เป็นเท่ากับเราลดแถวนี้ไป2หลักนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแถวที่2นะคะแถวที่2ของชิ้นหน้าด้านขวานะคะ แถวนี้นะคะเราก็จะลด2นะคะลด2หลักนะคะแล้วก็ ควักธรรมดาค่ะ1หลัก2หลักค่ะควักธรรมดา2หลักนะคะ โซ่3ค่ะ พอ1คอค่ะคล้องจากด้านหน้าค่ะเราจะให้เป็นหลักเราจะให้เป็นลายเดียวกันก่อนนะคะ พอ1คอคล้องจากด้านหลัง2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ พอ1คอคล้องจากด้าน หน้า2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหลัง2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหน้า2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหลัง2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ แถวนี้นะคะเราก็จะลดนะคะฝั่งคอเราจะลด2หลักนะคะก็คือหลักที่1กับหลักที่2หลักนี้นะคะเราจะไม่ต่อนะคะเราจะปล่อยไว้นะคะเท่ากับว่าเราลดไป2หลักนะคะต่อไปเป็นแถวที่3ค่ะ แถวที่3ของ ด้านหน้านะคะ ข้างขวาค่ะ ด้านหน้าข้างขวานะคะ ค่ะแถวที่3นะคะของด้านหน้าข้างขวาค่ะ เราแถวที่2เราลดไปแล้วนะคะแถวที่3เราจะไม่ลดนะคะโซ่3ค่ะ พอ1คอคล้อง จากด้านหน้าค่ะเพื่อให้เป็นลายต่างกันนะคะ1ค่ะ คล้องจากด้านหลัง2หลักค่ะ เพื่อให้ลายสลับกันนะคะ คล้องจากด้านหน้า2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหลัง2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักค่ะ 1ค่ะ 2ค่ะ ของจากด้านหลัง2หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ ค่ะเราจะ ลดด้านแขนนะคะ แขนนะคะ2หลักนะคะ แถวนี้ลดแขน2หลักนะคะคอเราไม่ลดนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแถวที่4ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่4นะคะ ค่ะแถวที่4นะคะแถวที่4ของด้านขวาชิ้นหน้านะคะเราก็ลดไป2หลักนะคะ ควักธรรมดามาค่ะ2หลักค่ะ ควักธรรมดานะคะ2หลักโซ่3ค่ะ พอ1คอค่ะ ตัวนี้เราจะให้ลายไปเป็นลายเดียวกันนะคะแล้วก็คล้องจากด้านหลังค่ะ1หลักค่ะ ค่ะพอ1คอคล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหลังอีกค่ะ2หลักค่ะ คล้องจากด้านหลังนะคะ2หลักค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักนะคะ คล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักค่ะ แถวนี้นะคะมาด้านคอนะคะเราจะลด2หลักนะคะ ฝั่งด้านคอนะคะเราจะลด2หลักนะคะก็คือหลักที่1กับหลักที่2หลักนี้นะคะเราจะไม่ถักต่อนะคะเราจะปล่อยไว้เป็นลด ไป2หลักนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่5นะคะค่ะต่อไปเป็นแถวที่5นะคะแถวที่5เราจะไม่ลดคอนะคะแต่ว่าเราจะลดแขน2หลักนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะพอ1คอค่ะ แถวนี้นะคะเราจะสลับลายนะคะเพราะว่าแถวที่แล้วเราตามลายนะคะ <coughs> ค่ะพอ1คอคล้องจากด้านหน้าค่ะ1หลักค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ พอ1คอค่ะคล้องจากด้านหน้า2หลักค่ะ <coughs> คล้องจากด้านหลังนะคะ2หลักค่ะ <coughs> คล้องจากด้านหน้า2หลักค่ะ ค่ะ เราจะปล่อย2หลักสุดท้ายนะคะ เป็นเราลด2หลักสุดท้ายนะคะ เราไปเป็นแถวที่6นะคะ แถวที่6เราจะ ไม่ลดแขนนะคะ แต่ว่าเราจะลดคอค่ะ โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะคล้องจากด้านหลังค่ะ1หลักค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ คล้องจากด้านหลัง2หลักนะคะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักค่ะ ค่ะ เราจะปล่อย2หลักสุดท้ายนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่7นะคะ แถวที่7เราจะไม่ลดแขนเราไม่ลดคอนะคะ โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหน้าค่ะ เพราะว่าเราจะสลับลายนะคะ1หลักค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ 2หลักค่ะ พอ1คอค่ะคล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่ 5 6 7 แถวที่8นะคะ แถวที่8เราจะ โซ่3ค่ะ เราจะไม่ลดแขนนะคะ แต่ว่าเราจะลดคอนะคะ ไม่ลดแขนแต่ลดคอนะคะ โซ่3ค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหน้าค่ะ1หลัก ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เราจะสลับลายนะคะ เราต้องคล้องจากด้านหลังนะคะ พอหนึ่งคอคล้องจากด้านหลังค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เราจะลายเดียวกันอยู่นะคะ คล้องจากด้านหน้าถูกแล้วค่ะ หนึ่งหลักค่ะ <coughs> พอหนึ่งคอคล้องจากด้านหลังสองหลักค่ะ พอหนึ่งคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ สองหลักค่ะ ค่ะ แถวนี้เราลดไป2หลักนะคะ คือหลักสุดท้ายเราจะไม่ทำอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นแถวที่เท่าไหร่แล้ว <coughs> แถวที่5 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 <coughs> ต่อไปเป็นแถวที่10นะคะ <coughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปเป็นแถวที่9ค่ะ แถวที่9นะคะ โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ เราจะไม่ลดอะไรแล้วนะคะ เราจะไม่ลดคอลดแขนแล้วนะคะ เพราะว่าจะเหลือ 1 2 3 4 5 6 6 หลักนะคะ ทีนี้ลายต้องสลับนะคะ เราพอ1คอด้านหน้าค่ะ 1หลักค่ะ พอ1คอด้านหลังค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ 2หลักค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหน้าค่ะ โซ่3ค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหลังค่ะ พอ1คอคล้องจากด้านหน้าค่ะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ วนไปนะคะ สลับวนไปนะคะ เราจะไม่ลดคอลดแขนแล้วนะคะ เราจะวนไปจนถึงคอนะคะ ได้เท่าที่ ได้เท่ากับด้านหลังนะคะ แล้วเราจะมาเชื่อมต่อไหล่กันนะคะ แบบนี้นะคะ วนไปเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ จนถึงให้ได้เท่ากับด้านหลังนะคะ ต่อไปให้ได้เท่ากับด้านหลังเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเชื่อม ไหล่กันค่ะ วนไปก่อนนะคะ วนไปตามนี้เลยค่ะ โอเคแล้วนะคะ เราถักมาได้เท่ากับ ด้านหลังเสื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกันเลยนะคะ เชื่อมต่อ เชื่อมไหล่กันนะคะ เหมือนกันนะคะ เหมือนข้างซ้ายนะคะ แล้วก็ ทิ่มไปเลยค่ะ ทิ่มไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ คล้องมานะคะ คล้องโซ่มาค่ะ ควัก ลอดผ่านมาเลยค่ะ ควักหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาค่ะ ควักธรรมดาหนึ่งหลักค่ะ แล้วก็มาทิ่มอีกค่ะ หลักที่สองค่ะ ควักลอดผ่านมาค่ะ ควักลอดผ่านนะคะ ค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ที่หลักถัดไปค่ะ ทิ่มอีกค่ะ หลักถัดไปค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ควักธรรมดาที่หลักถัดไปค่ะ ทิ่มค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ควักธรรมดาที่หลักสุดท้ายค่ะ ปึ๊บ ก็ หลักสุดท้ายเหมือนกันค่ะ ควักลอดมานะคะ แล้วก็ โซ่หนึ่งค่ะ จบค่ะ เชื่อมแล้วค่ะ เชื่อมแล้วนะคะ เดี๋ยว อันนี้คือเชื่อมด้านขวาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เป็นด้านขวาค่ะ ด้านหน้าฝั่งขวานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยมาทำแขนทำคอกันนะคะ มาทำขอบแขนขอบคอกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ